สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกับรถขุดไซส์ขนาดเล็กกันนะครับผมกับรถขุด KOMATSU PC สามสิบห้า เอ็ม อาร์ หนึ่ง รุ่น เก้า นั่นเอง คันนี้มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีสภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียว สีเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ สีเขียวตัดสีน้ำเงินแล้วก็มาในรูปแบบหลังคาเดิมๆของเขาเลย แท็กเป็นแท็กเหล็กนะครับ อันนี้เราถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมสภาพโดยรวมรอบคัน คันนี้ออปชั่นถือว่ามาครบเลยทีเดียวมาพร้อมกับตัวลาย piping ซึ่งลูกค้าสามารถต่อหัวแยกหัวกระแทกปูนได้เลย ท่านใดที่มองหารถขุดนะครับผมที่ใช้งานในสวนในไร่ คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลย หรือลูกค้าจะนำรถขุดคันนี้ไปรับจ้างนะครับผมทำอาชีพเสริมสร้างรายได้ได้ ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะนำไปใช้งานในกิจการส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดก่อสร้างงานก่อสร้างนะครับ ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยสำหรับคันนี้ ตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์เลย การกดตัวยกตัวลอยกำลังแรงดีเลย บุงกีใบมีดผ่านดันขึ้นลงเร็วแรงดี อันนี้เราก็โชว์การขับให้ลูกค้าได้รับชม บุงกีเดิมๆฟันสี่ซีกหน้ากว้างประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะครับผม บูมอาร์มยาวตัวนี้สวยเดิมสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ มีโลโก้ KOMATSU ตัวหนังสือสีขาวตรงกลางของตัวบูมอาร์ม ตัวนี้นะครับผมแท็กเหล็กเดินซ้ายเดินขวาคล่องแคล่วคล่องตัวเลย นั่นเองลูกค้าสามารถลุยได้ทั้งดินทั้งเลนนะครับผมแท็กเหล็กให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยมนั่นเอง การหมุนตัวนะครับยกตัวลอยกำลังนะครับ แรงดีเยี่ยมเลย อันนี้เราก็ทำการกดให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเอง เดินทั้งสองข้างนะครับผมซ้ายขวานะครับ เดินหน้าถอยหลังเร็วแรงดี แท็กก็สภาพสวยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาท ส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับ ภายใน สิบ วันนี้เท่านั้นนะครับ จากราคาปกติ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และเรายังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ซื้อตอนนี้นะครับ ซื้อทันทีเราแถมไปอีกกับจาระบีนะครับ ห้า กิโลกรัม และกระบอกอัดจาระบี ซึ่งลูกค้าก็สามารถได้ของแถมตรงนี้ไปได้เลย นั่นเอง บอกได้เลยนะครับ ราคานี้คุ้มคุ้มกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดนะครับ รีบโทรมาจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ครับ ของแถมเยอะๆแบบนี้นะครับ มีที่ สอง รถสวยเท่านั้นนะครับผม KOMATSU PC สามสิบห้า เอ็ม อาร์ หนึ่ง หรือว่ารุ่น เก้า นั่นเอง ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ใช้งานคล่องแคล่วคล่องตัวกระทัดรัดขนย้ายง่าย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากมาดูรถก็สามารถมาดูได้เลยที่ร้าน สอง รถสวยพานทองชลบุรี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมลูกค้าสามารถโทรหาเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลย ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ